เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนฟิสิกส์ของสสวทนะครับ สอนโดยสุนทร พิมเสน ลวดโลหะซึ่งมีความยาวเดิมเท่ากับ หนึ่งจุดห้า เมตร และมีพื้นที่หน้าตัด ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตารางมิลลิเมตร มีค่าโมดูลัสของยางเท่ากับ เจ็ดจุดห้า คูณ สิบ กำลัง สิบ นิวตันต่อตารางเมตรนะครับ หากแขวนวัตถุมวล ห้า กิโลกรัม นะ จงหา นะครับ หาอะไรครับ ก่อความยาวของลวด โลหะหลังจากแขวนวัตถุแล้วนะครับ ขอความเร่งสูงสุดเมื่อดึงลวดขึ้นในแนวดิ่งโดยไม่ยืดเกินขีดจำกัดสภาพยืดหยุ่น ถ้าความเค้นที่ขีดจำกัด สภาพยืดหยุ่นของโลหะนี้เท่ากับ หนึ่งร้อย นิวตันต่อตารางเมตรนะครับ เออ ข้อนี้ยังไงนะ อ่ะ มาเริ่มกันที่กอไก่ก่อนแล้วกัน นะ ก็คือว่าลวดเนี่ยมีความยาว หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ มีพื้นที่หน้าตัดเท่านี้ มีค่าโมดูลัสของยางเท่านี้ แขวนวัตถุมวล ห้า กิโลกรัม นะครับ เออ ลวดเนี่ยแขวนวัตถุมวล ห้า กิโลกรัม อ่า นะ ลวดก็มีความยาว หนึ่งจุดห้า เมตร ตอนที่ยังไม่ยืดนะ แต่พอแขวนมวลปั๊บเกิดอะไรขึ้นครับ มันก็ยืดออก นะ เอ่อ ถามว่าความยาวของลวดโลหะหลังจากแขวนมวลแล้วเนี่ย มันจะยืดออกมาเท่าไหร่ นะครับ เออ เอ่อ ความยาวจะเป็นเท่าไหร่ นะครับ อืม ข้อนี้ก็โดยโจทย์บอกค่าโมดูลัสของยางก็ง่ายๆนะ เอ่อ เราก็เริ่มจากค่าโมดูลัสของยางนะ เริ่มจากสมการนี้ y เท่ากับ เอ่อ f ส่วน a หารด้วย เดลต้า L ก็คือ คือเวลาแขวนลวดไว้กับมวลเนี่ย มวลมันมีน้ำหนักเห็นไหม น้ำหนักก็จะเป็น ห้าจี นะครับ น้ำหนักก็คือแรงดึงที่ดึงลวดอะนะ พอดึงลวดปั๊บเกิดอะไรขึ้นครับ ลวดมันก็ยืด นะครับ โดยสามารถหาระยะยืดของลวดเนี่ยได้จาก สมการเนี้ยนะ ความสัมพันธ์ระหว่างโมดูลัสของยางแรง A พื้นที่หน้าตัดแล้วก็ เดลต้า L ก็คือระยะยืดของลวดที่ยืดออก แอล ศูนย์ ก็คือ ระยะเดิม นะครับ ทีนี้เขาถามว่ากอไก่เนี่ยความยาวของลวดหลังจากแขวนก็คือความยาวรวมทั้งหมด นะครับ เออ งั้นสิ่งที่เราต้องหาก็คือหาความยาว เราก็หาได้ยังไงครับ ก็หาได้จากเอาความยาวเดิมอะนะ ความยาวเดิมบวกกับความยาวที่ยืดออก บวกกับความยาวที่ยืดออกก็คือเดลต้า L นั่นเอง โอเคนะ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องหา เออ โดยที่โจทย์บอกอะไรมาบ้าง โจทย์บอก y นะครับ เนื่องจาก y เท่ากับ ค่าโมดูลัสยังก็ เจ็ดจุดห้า คูณ สิบกำลัง สิบ ถูกไหม F เป็นเท่าไหร่ครับ F ก็เป็น ห้าจี นะครับ ก็คือแรงดึงเนี่ย ห้าจี นะ เออ ห้าจี อืม นะ เออ เอ็ม จี นะ เท่ากับ ห้าจี ซึ่งก็คือ ห้าจี G มัน เก้าจุดแปด นะ ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ เออ เป็น สี่สิบเก้า มา เก้าห้าสี่ห้า อ่ะ สี่เก้า นะครับ เออ สี่สิบเก้า นิวตัน อันนี้ F ต่อไป เดลต้า L เราต้องหา นะครับ L ศูนย์ เป็นเท่าไหร่ครับ L ศูนย์ โจทย์บอกคือระยะเดิมก็คือ หนึ่งจุดห้า อืม ขาดอะไรไปนะครับ เดลต้า L เนี่ย อันนี้ต้องหา เออ แล้วก็มีอะไรอีก เอ A A พื้นที่หน้าตัดของเส้นลวดนะ เส้นลวดก็จะมีพื้นที่หน้าตัด หาไงครับ ก็หาได้จากพื้นที่หน้าตัดรัศมีโจทย์บอกไหม เอ่อ อ๋อ โจทย์บอกบอกพื้นที่หน้าตัดมาเรียบร้อยแล้วครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตารางมิลลิเมตร ก็เปลี่ยนให้เป็นตารางเมตร ก็คูณ สิบ กำลัง ลบอะไรครับ มิลลิ ตารางมิลลิให้เป็นตารางเมตร ก็คูณ สิบ กำลังลบหก ถูกไหม ถ้าเปลี่ยนมิลลิเฉยๆ ไม่มีคำว่าตาราง มิลลิเป็นเมตรเนี่ย คูณ สิบ กำลังลบสาม ถ้าเปลี่ยนจากตารางมิลลิเป็นตารางเมตร ต้องคูณ สิบ กำลังลบหก ถูกไหม เพราะฉะนั้น A ก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณ สิบ กำลังลบหก เอาละที่เหลือก็แทนค่าหา เดลต้า L นะครับ เออ เพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าได้ว่า y ก็เป็น เจ็ดจุดห้า คูณ สิบ กำลัง สิบ เท่ากับ f f ของเราก็เป็น สี่สิบเก้า ส่วน a a ก็ ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณ สิบ กำลังลบหก หารด้วย เดลต้า L ก็หา นะ ส่วน L เนี่ยก็คือ หนึ่งจุดห้า อ่า นะ หา เดลต้า L ทำไงครับ เราก็ย้ายพจน์เนี้ยนะ ย้ายมาทั้งเศษส่วนเลย ย้ายมาฝั่งนี้ เราก็จะได้เป็น เจ็ดจุดห้า คูณ สิบ กำลัง สิบ นะ ย้ายทั้งพจน์เนี้ยมาคูณก็เป็น เดลต้า L ส่วน หนึ่งจุดห้า เออ ย้ายมาทั้งก้อนเลยนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น สี่สิบเก้า ส่วนด้วย ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณ สิบ กำลังลบหก อันนี้เศษส่วนนี้ยังอยู่นะ อันนี้ย้ายไปละ นะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ อืม จากนั้นเราก็หาเดลต้า L ทำไงครับ เราก็ย้าย หนึ่งจุดห้า ไปคูณ ย้าย เจ็ดจุดห้า คูณ สิบกำลังสิบเนี่ยมาหาร นะครับ ก็จะได้เป็น สี่สิบเก้า เอา หนึ่งจุด ห้า ไปคูณ แล้วก็ย้ายอันเนี้ยมาหาร นะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณ สิบกำลังลบหก แต่เดิมแล้วย้ายอันเนี้ยมาเป็น เจ็ดจุดห้า คูณ สิบกำลังสิบ ย้ายมาหารอีกทีหนึ่ง เอาละที่เหลือก็จัดการคิดเลขครับ นะก็จะได้เดลต้า L เป็นเท่าไหร่ อ่า อ่าก็เอา สี่จุดสี่เก้า คูณด้วย หนึ่งจุดห้า นะ แล้วก็หารด้วย แล้วก็หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์ห้า เออ อันนี้ก็เหลือ สิบกำลัง สี่ แล้วก็หารด้วย เจ็ดจุดห้า หนึ่งเก้าหก นะครับ คูณ สิบกำลังสี่ ก็คูณ สิบกำลังลบสี่ นะก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์ หนึ่งเก้าหก นะครับ เมตรนะเออ ถูกไหม เช็คตัวเลขนิดหนึ่ง เออมันจะได้เป็นอย่างนี้ครับ ศูนย์จุด ศูนย์หนึ่งเก้าหก เมตรอืม โอ้แต่ทีนี้ ดูจากเลขนัยสำคัญเนี่ยมันคงเราคงวัดเดลต้า L ไปถึงระดับนี้ไม่ได้นะเอาอย่างนี้ปัดจุดนิดนึงเอาแค่สองตำแหน่งพอนะครับเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเก้า ก็ปรับเป็น สองศูนย์ เอ่อ ศูนย์สอง เมตรอย่างเอออย่างนี้สวยกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าความยาวของลวดทั้งหมดนะครับเออมันเท่ากับความ ยาวเดิม นะบวกเดลต้า L ความยาวเดิมเนี่ยมันก็คือ หนึ่งจุดห้า มาแล้วก็มาบวกกับ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับเออก็ได้เป็นเท่าไหร่เป็น หนึ่งจุด ห้าสอง เมตรนั่นเอง นะครับ เอาละเพราะฉะนั้นข้อกอไก่เราก็ตอบว่าความยาวของลวดหลังจากแขวนเป็น ความยาวเป็น หนึ่งจุดห้าสอง เมตรนะครับอ่ะจบในส่วนของกอไก่ ทีนี้ขอไข่ นะเออขอไข่นี่ยังไงครับขอไข่เนี่ยก็คือว่า ทีนี้เราจับลวดให้มันวิ่ง ยกมวลให้มันขึ้นละเออ ดึงมวลเนี่ยขึ้นครับ นะสมมุติแรงดึงเนี่ยเป็น T นะแรงดึงในเส้นลวดเนี่ยเป็น T แล้วมวลมันมี เอ็ม จี นะแรงดึงลงล่างกระทำนะก็คือ ห้าจี คือ ห้าจี ก็คือเท่าไหร่นะเมื่อกี้ สี่สิบเก้า นิวตันนั่นเองนะแรงดึงลงด้านล่าง แล้วก็มีแรงดึงขึ้นด้านบนเป็น T นะครับ ทีนี้แรง T ตัวนี้นะ มีเงื่อนไขว่ามันจะต้องเป็นแรงที่ไม่ทำให้เส้นลวดเนี่ยเกินขีดจำกัดสภาพยืดหยุ่นโดย โจทย์บอกมาว่าขีดจำกัดสภาพยืดหยุ่นที่กำหนดให้เนี่ยก็คือต้องไม่เกินหนึ่งร้อยนิวตันต่อตารางเมตรนะครับเออ นี้ลวดมันถูกดึงไปด้วยความเร่ง A ใช่ไหมเออ ความเร่ง A สิ่งที่หาก็คือหา A ที่ T ไม่ทำให้ เกินขีดจำกัดสภาพยืดหยุ่นนะโดยขีดจำกัดสภาพยืดหยุ่นเขาบอกให้มองจากความเค้นนะโดยความเค้นเนี่ย หา A ที่ T ไม่ทำให้ความเค้นก็คือใช้สัญลักษณ์ซิกมาตัวนี้ นะครับ เออ เป็น ไม่ทำให้ความเค้นตัวนี้เกิน นะเกินหนึ่งร้อยนิวตันต่อ ตารางเมตรเออ เออเพราะฉะนั้นเราก็เริ่มอย่างนี้ครับเราเริ่มจากความเค้นเนี่ยมันหาได้จากเอา F ส่วน A ถูกไหมเออ แล้วความเค้นในที่นี้เขาบอกว่าต้องไม่เกินหนึ่งร้อยเราก็เซตไปที่หนึ่งร้อย F เนี่ยในที่นี้ก็คือแรงดึงในเส้นลวดในที่นี้ก็คือ T A ล่ะพื้นที่หน้าตัดของเส้นลวดเมื่อกี้เราหาออกมาแล้วนี่ถูกไหมเอออ๋อนี่ไงพื้นที่หน้าตัดโจทย์บอกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณสิบกำลังลบหกเมตรตารางเมตรนะครับเอออันนี้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณสิบกำลังลบหก นะครับเออตารางเมตร อ่ะทีนี้แรงก็ต้องเป็นเท่าไหร่นะครับเออเราก็ลองย้ายข้างมานิดนึง นะอ่าจะได้หนึ่งร้อยคูณกับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณสิบกำลังลบหกเท่ากับ t งั้น t ของเราก็ได้เป็นเท่าไหร่หนึ่งร้อยคูณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เป็นห้าคูณสิบกำลังลบหกนิวตัน นะครับเพราะงั้นก็หมายความว่าแรงของเราเนี่ยมันห้ามเกินห้าคูณสิบกำลังลบหกนิวตัน นะถ้าเกินนี้เนี่ยเอ่อ โอ้ทำไมเลขมัน น้อยจังนะครับเออ อ๋ออ่ะนิวหนึ่งร้อยใช่ไหม โอเคอ่ะก็โอเคนะ เอ่อ เดี๋ยวดิ จะผิดเดี๋ยวต้องลองดูก่อนดูตัวเลขนิดนึง มันน้อยจัง อ๋อ นี่ไง <laughs> เอ่อสิบกำลังสิบครับ ไม่ใช่หนึ่งร้อยนะ เออสิบกำลังสิบแก้นิดหนึ่งนะครับขีดจำกัดสภาพยืดหยุ่นเนี่ยเป็นสิบกำลังสิบเดี๋ยวเราเช็คโจทย์นิดนึง โอ้โอเคนะสิบกำลังสิบนะครับ แก้นิดนึง อันนี้ก็เป็นสิบกำลังสิบเออ นะ สิบกำลังสิบคูณตัวนี้มันก็จะได้เป็นอ่ะเท่าไหร่ครับ อันนี้เป็นสิบกำลังสิบ นะครับเอออ่ะเดี๋ยวเขียนใหม่ให้เป็นอย่างนี้ครับ t มันได้สิบกำลังสิบ นะคูณกับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณสิบกำลังลบหกเท่ากับ t นะครับเออแก้นิดนึงนะ อันนี้เป็นสิบกำลังสิบ ว่าไงมันน้อยมากนะทนแรงได้น้อยขนาดนี้ไม่ไหวนะครับ เออมันก็จะได้ t เป็นเท่าไหร่นะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะสิบกำลังสิบคูณสิบกำลังลบหกก็เหลือเป็นคูณสิบกำลังสี่เอาเลขคูณกับเลขชี้กำลังมาบวกกันลบหกบวกสิบก็ได้สี่อ่ะ อ่าซึ่งมันก็คือเท่าไหร่ ห้าร้อยนิวตันนั่นเองอ่ะอย่างนี้ นะครับ ถูกไหม อ่ะได้ t เป็นห้าร้อยนิวตัน ก็หมายความว่าความเร่งเนี่ยต้องเป็นเท่าไหร่ที่จะต้องทำให้ แรงดึงในเส้นเชือกเนี่ยต้องไม่เกินห้าร้อยนิวตัน นี้เราก็ไปหา A นะครับ จากอะไรครับ จากกฎข้อที่สองของนิวตันนะ แรงมันจะสัมพันธ์กับ A จากสูตรซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ซิกมา F มีแรงอะไรกระทำต่อมวลนี้บ้างครับ ก็มีแรง T ดึงขึ้น แล้วก็ซิกมาก็คือบวก บวกกับแรง เอ็ม จี ก็คือ สี่สิบเก้า แต่แรง เอ็ม จี มันดึงลงต้องให้ติดลบครับ เออ เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ M มวลก็คือ ห้า แล้วก็ A คือความเร่งที่ต้องหา ทีนี้ T นะมันคือ ห้าร้อย ถูกไหมก็แทนค่าลงไป ห้าร้อย บวกลบก็ลบ สี่สิบเก้า เท่ากับ ห้า เอ เออ อ่ะเราก็จัดการคิดเลขนะครับ เออ ห้าร้อยลบสี่สิบเก้าก็ได้เป็นเท่าไหร่ครับ ก็เป็น สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ เออ เท่ากับ ห้า เอ อ่ะ ทีนี้เรา ต้องการหา A ใช่ไหมเออ ก็ย้ายห้ามาหาร สุดท้ายได้ A เป็นเท่าไหร่ครับ เก้าสิบจุดสอง โอ้ หมายเลขมัน เยอะดีจัง เออ <laughs> ความเร่งต้องไม่เกิน เก้าสิบ เมตรต่อวินาที โอ้ แสดงว่าดึงได้ด้วยความเร่งที่สูงมากนะครับ นะ ก็ไม่ทำให้ลวดเนี่ยมันนะ มันเกินขีดจำกัดสภาพยืดหยุ่นนะ หน่วยก็เป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ เห็นนะ เพราะฉะนั้นข้อที่ ข้อขอไข่ นะ เราก็ตอบว่า ความเร่งสูงสุดนะครับ คือนะ เออคือ เก้าสิบจุดสอง นะครับ เออ เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ต้องไม่เกินนี้นะครับ ไม่งั้นจะเกินขีดจำกัดสภาพยืดหยุ่น โอเค จบนะครับ โอเคนะ ข้อหนึ่งตอบ หนึ่งจุดห้าสอง ข้อสองตอบ เก้าสิบจุดสอง นะครับ